ฮะอะไรนะอะไรนะอะไรนะเอาDoBig ไปแล้วเหรอเอามันเกิดอะไรขึ้นนะอ้าวบางคนอาจจะชอบDoBig ผมขอโทษล่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ครับ Fish by Fishing ครับผม นี่คือ by น้องเนทไม่ใช่DoBig อีกแล้ว อย่าบอกนะว่า Fish ความเจริญ โอ้โหนี่ตัวอะไรนี่ โอ้ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะไม่ทันนะครับในยุคที่ผมเล่น Fisch เพราะว่าตอนนั้นผมก็เล่นเรื่อยๆนะครับโดยที่ก็เล่นไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีจะยอดวิวสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Fisch กลับมาครับโหเดี๋ยวนะมันจริงไหมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมDoBig ถึงปล่อยมือกันได้โอ้โอ้โอ้อะไรอะไร โอ้มี mutation ใหม่ครับนี่คือสภาพอากาศดาวที่จะมีโอกาสติด mutation โอ้โหคิดถึงมาก <laughs> คิดถึงมากเลยเกมนี้วิ่งไม่ได้ใช่ไหมเกมนี้วิ่งไม่ได้นะวิ่งไม่ได้ บรรยากาศเก่าๆข้อมูลแน่นๆนะเกมนี้ <laughs> ข้อมูลเลยได้ว่าปวดตุ๊บเลยนะสมองตุ๊บๆเลยแต่ว่าสนุกมากนะครับด้วยความที่ ถึงข้อมูลจะแน่นนะครับแต่ว่า ความมันของเขาเนี่ยคือมันคือ Easter egg ต่างๆแป๊บนึงขออนุญาตไปขับเรือไปอันนี้ไม่ใช่ของผมอะนะครับใครที่มาพบกับผมนะครับ map Fisch ในครั้งแรกนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปไกลอะไรขนาดนั้นอะไรนั้นเอาโหปาดหน้าแบบนี้ไม่เบรกนิดเมื่อกี้รถระเบิดไปแล้วโอ้ยตามไปเคลียร์ก่อน <laughs> เราเล่นเฮ้ยเมื่อกี้ปาดหน้าฮะอุ้ยเบ็ดใหม่เหรอเบ็ดระเบิดรู้สึกว่านี่คือจะเป็นเบ็ดลับนะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เราจะมาพูดถึง topic นะครับว่าทำไมDoBigเนี่ยถึงออกไปนะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่านะครับDoBigเขาเข้ามาเนี่ยแล้วก็อาจจะคือด้วยความที่ map Fisch ผมต้องพูดตรงนี้ว่า map เขาเป็น map ที่ unique มากๆระบบไม่เหมือนเกมอื่นเป็นระบบที่ละเอียดอ่อนเป็นความสนุกที่แบบคนสร้างใส่ใจมากๆคนสร้างใส่ใจรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตกปลาในแบบเหมือน Stardew Valley นะครับที่เรา AFK ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าก็ยังสามารถทำให้เราตกได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นแบบเป็นแบตออโรรานะครับที่ไป enchant มาติด Heartree นะครับซึ่งรายละเอียดเล็กๆแบบนี้นะครับความสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยตกปลาแล้วผมไม่ต้องกดคลิกเลยนะทุกคนดูนะปกติจะต้องกดคลิกใช่ไหมแต่ผมก็คือแบบนี่ได้เลยนะครับทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นเบ็ดต่างๆที่จะสามารถตกได้ตัวแบบ secret หรือว่าตัวที่หายากมากๆนะครับให้เราเนี่ยเหมือนผจญภัยในโลกโลกหนึ่งจริงๆนะทุกคนนะผมต้องบอกว่านี่ Mutation Aurora ด้วยคนสร้างนะครับเขาใส่ใจตรงนี้มากๆนะครับพอDoBigเขามาสร้างหรือว่ามาช่วยทำเนี่ยเรียบร้อยครับ Robux ฉ่ำๆเลย <laughs> มันไม่ใช่แบบอื่นนี่สิแบบอื่นก็คือ Robux แล้วก็เรียบง่ายใช่ไหมเรียบง่ายสนุกแบบเรียบง่ายเติมปุ๊บเก่งนะครับแบบนี้ต่างกันแบบนี้ไม่มีคำว่าเติมแล้วเก่งแต่ว่าโอ้โห DoBig คือเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจคนเล่นจริงๆนะทุกคนก็เลยทำให้เกมตายนะครับผมขอเรียกว่าเกมตายเลยแล้วกันนะในช่วงหนึ่งแบบลดเหลือแค่หมื่นก็ ประมาณ 19,000 อ่ะทุกคน 15,000 อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ยังคงหลักหมื่นอยู่นะไม่รู้ว่าลงหลักพันบ้างหรือยังแต่ว่าแบบตายเลยอะ <laughs> คือเกมแบบตายจริงๆนะครับการอัปเดตเนี่ยก็ไม่น่าสนใจนะครับทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย DoBig เขาไม่เข้าใจเราเลยนะครับแต่กลับกันครับคนเดิมคนนี้กลับมาแล้วโอ้ my god โอ้ my god <laughs> ได้เวลามันแล้วครับทุกคนเห็นเบ็ดเมื่อกี้ไหมเป็นเบ็ดระเบิดนะครับเราต้องทำผมรู้สึกนะไปดูมานะครับก็คือต้องชนระเบิด24รอบถามว่าคนทำเนี่ยเจอได้ไงผมก็ไม่รู้ <laughs> คนที่เจอคนแรกในโลกเนี่ยก็คงจะแบบแค่ว่ายน้ำแล้วไปชนทุ่นระเบิดตุ้มไปจะไปโลกลับนะครับทุกคนและเราจะสามารถซื้อเจ้าเบ็ดระเบิดได้นี่มันเป็นรายละเอียดเป็นกลิ่นอายความผจญภัยที่แบบโลกนี้มันมีอะไรที่แบบโอ้มันกว้างมากๆนะทุกคนนะมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่านะ DoBig เขาไม่เข้าใจและไม่มีวันเข้าใจด้วยบริษัทเขาใหญ่ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่เก่งนะแต่ว่าโอเคจะควบคุมลูกน้องที่มีประมาณพันชีวิตก็ไม่พอแล้วใช่ไหมการที่จะสร้างระบบอย่างละเอียดอ่อนและก็เข้าถึงคนเล่นเนี่ยมันยากมากๆนะครับแบบ Fisch ก็เลยเป็นแบบที่ unique มากๆก็เลยดังที่สุดใน Roblox ในช่วงหนึ่งเลยนะแล้วก็เรียบร้อยครับ DoBig ระเบิด <laughs> ระเบิดเกมนี้ไปเรียบร้อยเลยแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้กลับมาแล้วงั้นเรากลับมาแล้วเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าถ้าเกมน่าสนใจเราก็จะเล่นนะซึ่งมี Easter egg ลับเนี่ยเยอะมากซึ่งผมจะเริ่มจากอะไรดีนี้ ในแบบนี้งั้นเดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันนะครับเราจะเริ่มต้นจากเวล100ของผมต่อเลยแล้วกันนะอาจจะไม่ได้เริ่มจากเวล1นะทุกคนเพราะว่าไปสร้างรหัสใหม่เนี่ยก็มันจะไม่เป็นหน้าผมนะน่าจะดูไม่สนุกใช่ไหมเราจะเริ่มต้นจากเวล100นะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่นะครับแบบ Fisch คนใหม่เวล100ของผมตอนนี้คือเลขกำลังสวยรู้สึกว่าเวลตันเวลพันหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดนะครับนานแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยอะไร เฮ้ยเนี่ยทุกคน <laughs> เกิดอะไรขึ้นSarah has been spotted in Way of the Forsaken นะครับ Way of the Forsaken where is it รู้สึกว่ามันจะมีผมเล่นทันโลก2ด้วยนะแต่ว่าโลก2น่าจะเอาออกไปแล้วนะเพราะว่ามันดู ยุ่งยากเกินไปแบบนี้ดูง่ายกว่าแล้วไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้คือตัวอะไรขอไปด้วยสิเจ้าเรือยาวไปด้วย <laughs> ตามเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนก็พาไปเองแหละโอ้โอ้อะไรเนี่ย อ๋อนี่คือ ทางไปสู่ซื้อเบ็ดออโรรานะครับ เบ็ดของผมตอนนี้อย่างที่บายไม่ครบเลย ผมว่า100มีเบ็ดออโรรานะครับที่น่าอยู่ในนี้ทุกคนว่ายเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแบบเกมมันแบบผจญภัยมากอะทุกคนมันกลิ่นอายของความแบบเมื่อก่อนจะมีเกมคล้ายๆแบบนี้ผมคิดถึงมากเลยนะ ผมเล่นแบบได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะเกมเนี้ยถ้า Fisch กลับมารุ่งเรืองจริงเนี่ยผมคงจะเล่นแบบ <laughs> ทั้งวันทั้งคืนน่ะนี่ครับนี่คือเบ็ดออโรราครับทุกคนผมซื้อจากร้านนี้นะทุกคนคือเบ็ดสูงสุดของผมนะตอนนี้ แล้วก็ enchant เนี่ยใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะกลับไปดูคลิปเก่าผมได้หรือว่าคลิปอื่นๆของคนอื่นเนี่ยจะพาไปที่ enchant มันจะมีที่ enchant อยู่เดี๋ยวผมพาไปด้วยดีกว่า จะได้เข้าใจนะครับว่า <laughs> อันนี้คือจุดสูงสุดของผมอยู่ตรงนี้นะ และคลิปหน้าๆคือเดี๋ยวเราค่อยไปตามล่าหาเบ็ดใหม่กัน เบ็ดลับอะไรงี้นะ หรือว่าการฟาร์มเงินพวกนี้ นี่คือเบ็ดออโรราซึ่งถามว่าพี่มันไม่เห็นมีเลยออโรราใช่ครับออโรราเนี่ยถ้าคุณอยากได้เบ็ดนี้คุณต้องอยู่ในช่วงเวลา อีเวนต์ออโรรานั่นเอง หรือว่าเหมือน แบบบรรยากาศแล้วกันฝนตกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นออโรราสวยๆนะทุกคนนะมีหินเรียกออโรราด้วยนะครับเจ้าหินออโรราเนี่ยก็จะอยู่ในโลกแห่งนี้นะครับโลก Fisch ซึ่งเราก็ต้องไปหา <laughs> ไปหากันดูก็คือจะมีที่ที่หนึ่งที่เอาหินออโรราที่แบบไม่ต้องรอช่วงเวลาแค่เราใช้เงินนะครับที่เราเก็บมาทั้งชีวิตเปิดหินแล้วก็พอเป็นช่วงเวลาออโรราเขาจะขายตรงนี้ครับทุกคนเราซื้อปุ๊บแล้วก็เล่นได้ปั๊บเลยนะนี่แหละคือแบบเป็นเสน่ห์มากเลยนะทุกคนแต่ละเบ็ดแต่ละอะไรเนี่ยมันเป็นแบบ achievement เป็นภารกิจให้เราได้เล่นนะครับข้างล่างนี่ก็มีเมืองลับแลด้วยไหมทุกคนมันแบบผจญภัยสุดๆนะครับ โอ้โหมันน่าคิดถึงมากเกมนี้ขอให้กลับมานะขอให้กลับมาเพราะผมก็อยากจะเล่นเขาอย่างเมามันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมี quest นะครับก็คือหากุญแจที่เราต้องตกตรงนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้กุญแจรู้สึกว่าผมน่าจะมีอยู่นะนี่ The Deep Key นะครับนี่ หายากมากเลยนะแต่ว่าผมมีเรียบร้อยผีโอเคคุยกับผมหน่อยเซ่อ๋อผมเคยเปิดแล้วครับก็เลยเปิดได้แบบไม่มีปัญหาโอเค ข้างล่างนี้น่าจะมีเบ็ดลับอยู่ด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่าต้องทำไงนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆคลิปนี้พูดถึงDoBig ก่อนแล้วกันข้างล่างนี้มืดไปหน่อยไปข้างบนดีกว่า <laughs> ตายแล้วเสียตังค์ด้วยนะทุกคนนะและเกมนี้ก็กลับมาเรียบร้อยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หลักแสนนะทุกคนนะคนเล่นหลักแสนเลยนะซึ่งถือว่าเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมากนะครับถือว่าเป็นกำลังฟื้นฟูนะฮะงั้นก็ฝากเกมนี้หน่อยละกันนะครับงั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันเป็นการบอกข่าวสารว่าน้องDoBigนะครับไปเรียบร้อย <laughs> หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนหลังบ้านที่ผมไม่รู้แต่รู้สึกว่าคนที่เขารักเกมนี้มากๆเนี่ยกลับมาอัปเดตเกมนี้เรียบร้อยนะครับงั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเจ้าเป็ดต่างๆเดี๋ยวจะค่อยตามหากันแล้วก็เงินเนี่ยยังไม่เยอะเลย700,000อยู่เลยนะครับมีจุดฟาร์มเงินอยู่ด้วยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคก่อนจะไปก็ฝากร้านน้องยูหน่อยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับโอเคเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ